ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับอาจารย์ธรรมยุทธ์จันทิพย์และอาจารย์ปรินดาเรืองศักดิ์อาจารย์ที่ปรึกษาและคุณนิชนันท์เดียสมบัติบรรณาธิการบริหารนิตยสารบ้านกล้วยด้วยครับ ขอเรียนเชิญทั้งสามท่านเลยครับ เชิญอาจารย์นั่งเลยครับอาจารย์ธรรมยุทธ์นั่งครับ อย่างแรกตอนนี้เราอยากให้ทุกคนมีไมค์อยู่ในมือแล้วใช่ไหม ทุกคนจงลืมภาพของการที่ว่าเป็นทางการเมื่อสักครู่ไป และทุกอย่างจะดูเป็นแบบว่า อาจารย์ดู relaxing มากขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์ ทีนี้แต่ละคนเนี่ยคงจะแบบยังไม่รู้จักขออนุญาตให้ทุกท่านตัวกันอีกสักครั้งดีกว่าครับ
อาจารย์ธรรมยุทธจันทิพย์นะครับ อาจารย์ที่ปรึกษานิตยสารบ้านกล้วยครับ
ครับผม ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ท่านต่อไปเลยครับ
ค่ะ อาจารย์ปรินดาเรืองศักดิ์นะคะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานิตยสารบ้านกล้วยนะคะ
อ่าขอเสียงปรบมือด้วยครับ สังเกตไหมว่าอาจารย์เบนดาเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในแฟนคลับของน้องอิมเมจเช่นเดียวกัน เพราะมีการใส่แว่นมาคล้ายๆกับน้องอิมเมจเลย อย่างหน้าตาน่ารักและดูในวัยเดียวกัน ท่านต่อไปละครับ
ครับ สวัสดีครับ หมูมะนาวครับ นิชนันท์เหลือสมบัติ บรรณาธิการบริหารนิตยสารบ้านกล้วยครับ
ครับผม ขออนุญาตเรียกว่าพี่นิชนันละกันนะครับอ่ะทั้งสามท่านนะครับวันนี้ฟาโรห์และพี่ชนานอาจารย์รินดาและก็อาจารย์ธรรมยุทธ์ฟาโรห์จะมีคนละหนึ่งคำถาม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคำถามในวันนี้นี่คือแบบว่าอยากจะรู้ลึกรู้จริงถึงนิตยสารบ้านกล้วยว่าสามารถเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคำถามแรกพี่นิชนันคิดเห็นอย่างไรบ้างคะที่น้ำในซอยรังสิตภิรมย์ไม่ลดลงสักทีหนึ่งเอ๊ะไม่น่าจะเกี่ยวกับนิตยสารใช่ไหมคะไม่เกี่ยวเนาะเอาอย่างนี้พี่นิชนันน้องขออนุญาตถามนิดนึงปกติแล้วคนเราเราจะทำอะไรจะต้องมีกระบวนการหรือเป็นขั้นเป็นตอนแม้กว่าจะมาเป็นตุ๊ดอย่างฟาโรห์ได้ยังมีกระบวนการที่อะไรเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันครับอยากจะรู้ว่านิตยสารบ้านกล้วยมีกระบวนการการทำงานอย่างไรบ้างกว่าจะประสบความสำเร็จและกลายเป็นรูปเล่มที่น่าสนใจและราคาแค่สามสิบบาทแบบนี้อยากรู้มากเลย พอจะบอกวิธีการหรือว่ากระบวนการได้ไหมครับ
ครับก็ นิตยสารของเรานะครับ เริ่ม กันเนี่ยครั้งแรกก็คือเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วครับก็
ครับ
เริ่มประชุมกันคิดคอนเซปต์
อ่า
คิดว่าเอ๊ะใครที่มันจะเหมาะจะขึ้นมาเป็นหน้าปกของนิตยสารเล่มนี้
นั่นไงนั่นไง
ฮะแล้วก็ใช้เวลาถึงห้าเดือนนะครับในการทั้งเก็บข้อมูลออก
ครับ พี่คิดค่อนข้างนานมากเลยนะคะห้าเดือนกว่าได้หนึ่งคนอะ
ห้าเดือนนี่คือใช้เวลาครับ
หมายถึงว่ารูปเล่มทั้งหมดใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะ
ก็มีทั้งต้องออกไปถึงมาเลเซียนะครับ
ครับ
ไปเที่ยวที่แปลกๆที่ยังไม่เคยมีใครไปมาก่อนอย่างเงี้ยครับ
ลองไปบ้านหนูดูพี่แปลกมากๆแค่เห็นหน้าหนูก็แปลกแล้วทีนี้
ครับ
เพื่อจะหา ในการมาทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
และทำไมถึงแบบสุดท้ายแบบได้มาเคาะกันที่เป็นน้องกัปตันและกลายเป็นคำว่า Beyond Infinity
ครับ
อยากรู้จังเลย
อ่า ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับก็คือ
เอาจริงๆค่ะเอาจริงๆค่ะไม่มีการเอาหลอกๆค่ะพี่
<laughs> คือวันหนึ่งผมนอนแล้วก็ฝันเห็นมนุษย์อวกาศ ผมก็มองเฮ้ยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่สิ้นสุดนะ วันหนึ่งเขาไปถึงตรงนี้เราไปถึงดวงจันทร์ได้
อ่า
แล้วเราก็ยังอยากไปดาวอังคาร เราอยากไปดาวพุธเราอยากออกไปเรื่อยๆ
อ่า
เราอยากหาสิ่งใหม่ๆ
อ่า
ไม่สิ้นสุด
ค่ะพี่
ผมก็มองมาถึงเอ๊ะคนรุ่นใหม่ที่เขามีพลังในการที่จะตามหาสิ่งใหม่ๆอย่างไม่สิ้นสุด
อ่า
อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็มองออกมาเป็นน้องกัปตันครับ
เป็นน้องกัปตันชอบที่ฝันเห็นดาวอังคารแต่มองเป็นน้องกัปตัน <laughs> ทุกอย่างดูแบบว่าเฮ้ยมันต้องใช้ imagine จริงๆนะพี่ใช้จินตนาการจริงๆกว่าจะออกไปในสารเล่มนี้ได้แสดงว่าเนื้อหาข้างในต้องอัดแน่นไปด้วยจินตนาการขนาดเริ่มคืนนี้ได้เริ่มเป็นคอนเซปต์ได้ยังมาจากความฝันเลยอ่าต่อไปต่อไปครับอาจารย์ธรรมยุทธ์ฟาโรห์ขออนุญาตถามนิดนึงปกติแล้วคำว่าอาจารย์หรือคำว่าคุณครูเนี่ยก็มักจะมาพร้อมกับคำว่าเป็นคนที่คอยเขาเรียกว่านะส่งเสริมหรือว่าผลักดันให้ศิษย์ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จแต่นอกจากจากที่อาจารย์ธรรมยุทธ์แล้วจะสามารถแบบว่าผลักดันให้ศิษย์ประสบความสำเร็จได้แล้ววันนี้ยังผลักดันให้เกิดนิตยสารเล่มนี้รวมไปถึงผลักดันให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นบ้างอยากรู้จังเลยว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่เราได้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ปลื้มใจอย่างมากนะครับที่เป็นส่วน
ดีใจ ครับ
ส่วนเสี้ยวหนึ่งที่ทำให้เกิดนิตยสารเล่มนี้ขึ้น คือเราใช้ชีวิตกันไม่ได้เหมือนอาจารย์ที่ปรึกษาครับเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องคุยสนุกสนาน
ครับ ครับ
แต่เวลาเราทำงานเราทำอย่างจริงจัง
ครับ
คือเรามีการมีความคาดหวัง
ครับผม
นะครับในระดับหนึ่ง แต่พอนักศึกษาทำร่วมกันทำอย่างเต็มที่ ตั้งแต่กระบวนการกว่าจะได้มาเป็นนิตยสารทั้งเล่ม
ครับ
ออกมาเป็นงานเปิดตัวนิตยสารในวันนี้
ครับ
มันยิ่งใหญ่เกินจากสิ่งที่เราคาดหวังไว้เยอะมากนะครับ
อ่า ครับ
เรามีเสียง feedback ตอบรับข้ามประเทศสั่งจองนิตยสารทั้งในแถบเอเชีย
ครับ
แถบยุโรป อเมริกาก็สั่งให้เราส่งนิตยสารเล่มนี้ไป ดังนั้น
อืม
go inter มากๆนะครับ
ครับ
ดังนั้นในวันนี้คือเราเราภูมิใจเราเหนื่อยเรา ง่วงนอน
ครับ
<laughs> นะฮะเราท้อกันมาเยอะนะครับ
ครับ
แต่สุดท้าย พลังครับที่ทำให้เรามีวันนี้ได้
ครับผม
ครับผม
ก็อันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ confirm นะเพราะว่าพอได้มีการแบบว่ามีการพูดคุยกับพี่ๆในคณะโอ้วารสารศาสตร์และในนิตยสารของเราทุกคนบอกเลยว่าอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นมากกว่าอาจารย์จริงๆเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเหนื่อยมาด้วยกันเสียเหงื่อมาด้วยกันแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็จะหลับไปพร้อมๆกันเนื่องจากเหนื่อยมากๆไม่รู้ว่าอาจารย์ทั้งสองท่านละเมอมาตอบคำถามหนูด้วยหรือเปล่าในวันนี้งงไปหมดและสุดท้ายครับอาจารย์ปรินดาวันนี้นะครับฟาโรห์ก็ขออนุญาตไม่คิดคำถามใหม่แล้วกันครับอาจารย์ อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเมื่ออาจารย์ธรรมยุทธ์ตอบไปแล้วว่ารู้สึกอย่างไรบ้างต่อไปอาจารย์ปรินดาอะไรครับรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนิตยสารฉบับนี้
ค่ะรู้สึก ภูมิใจนะ
ครับผม
ที่เห็นเด็กวารสารศาสตร์เนี่ยคือทำได้จริงๆนะคะตั้งแต่เอ่อทำในส่วนของตัวเนี่ยสารนะคะทีนี้พอเห็นรูปเล่มโอ้โหนะ ทุกคนนี่แบบรู้สึกหายเหนื่อยอะนะคะทีนี้พอมาถึงในส่วนของงานเปิดตัวเนี่ยสารเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย
ครับผม
นะคะทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างดีเลยนะคะก็เลยเอ่อรู้สึกว่าเด็ก
ครับ
วารสารมองเทพนี่คือไม่ธรรมดานะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่าเรียนวารสารกรุงเทพไม่ธรรมดานะจ๊ะ ใครที่เรียนมออื่นอยู่ไป drop ซะ แล้วก็มาเรียนที่นี่น้องบอกแล้วทุกอย่างดีมากๆ น้องๆมัธยมลูก เสียเวลา entrance สมัยไว้ที่นี่ดีอยู่แล้วถูกไหมอนุว่าทั้งสามท่านนี้นะครับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ ซึ่งอยู่เบื้องหลังของความประสบความสำเร็จภายในวันนี้นั่นเองอนุว่าวันนี้ฟาโรห์ขออนุญาตขอบคุณทั้งสามท่านมากๆนะครับ ขอขอบคุณอาจารย์ธรรมยุทธ์จันทิพย์นะครับ อาจารย์ปรินดาเรืองศักดิ์และคุณนิชนันท์เดือสมบัติที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ